ตอนนี้ยังจี๊ดจี๊ดอยู่ไหมฮะ
หอบ หอบนะไม่หายแล้วนวดก็คือ
จี๊ดจี๊ด
นวดสองสามนาที
ว่าจี
อ๋อนวด
เลยมานวดนวดเนี่ยนวด
ท่านถูกหัวโตนวดจนนวดเองได้แล้ว
ดูเด็ก
สองสามนาที
เออบอกว่าโตไม่ต้องมาแล้วพ่อครูนวดได้แล้วบอกงี้
นวดนวดตามหัวโตเขานวด
แมวไอ้นู่นลองนะไอ้ที่เป่าผมอ่ะ
โอ้ร้อนนะนั่นน่ะ
อย่าอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะ
ที่เป่าผมอ่ะ มีมีแสงด้วย
ร้อนน่าดูเลย
เออ
เออมีแสงสีม่วงๆนะ
เออเขาแหมเขาหมอนะเขานายแพทย์นะ
คลื่นแม่เหล็กค่ะพระท่านเขามาในแพทย์ด้านไหน
อืม
เขาด้านหัวใจยังไงเนี่ยขวัญใจ
เขาบอกเป็นแร่
ขวัญชัยเหรอ
อะไร แร่แร่เอิร์ธ
อ่าขวัญใจ
ขวัญชัย
อะไรหายาก
รอแร่ หายาก
โฆษณา
เขาบอกมีแร่อยู่ที่ไอ้ตัวตัวไอ้นั่นตอนก่อน
ขายปะ ครับ ตัวเครื่องมัน
ไอ ไอพดไอร้อนจะออกเลย
อะไรก็เป็นแร่หมดแหละฮะ
อืม
คาร์บอนก็เป็นแร่
อืม
อืม
เอาไม้ไปใส่ก็เรียกว่าแร่เหมือนกันแร่คาร์บอน
อืม
เหมือนในไอ้แท่งแม่เหล็กที่มาแช่น้ำอ่ะให้ดื่มอ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ rare earth เป็น
ครับ
common earth
เออ สมัยก่อนเขาใช้นี่ครับหลวงพ่อเขาจะมีอะไรอ่ะให้ ให้รูปหลวงพ่อบ้างให้เม็ดอะไรมาแล้วก็ละลายน้ำให้เราดื่ม คนป่วยครับ
เออกำกับด้วยว่า ไอ้น้ำนี่ให้อมไว้เวลาโกโมโหแล้วอมไว้
เออกลับไปบ้าน
เอ อเนี่ยน้ำมนต์ทำให้ไม่โกรธทำให้สามีไม่โมโห
อะไร
ครับ <laughs> ทำให้บ้านมีความสุข
ไปบ้านสงบสุข
ไปอมไว้
อ่า
อ่าผมเนี่ยอีตอนตกต้นแต่เนี่ย
ครับ น้ำฉี่
อ่าไม่
ฮะ
น้ำมนต์
น้ำมนต์
น้ำมนต์อ๋อน้ำมนต์จริง
อ่ารักษาเดือนน้ำมนต์ทั้งเดือนเลยเป็นเดือน
นั่นไง ฮะ
น้ำฉี่
เป่าด้วย
หายไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้กินยาเลย
น้ำมนต์เป่าหรือว่าให้ดื่ม
น้ำฉี่น้ำฉี่คุณยาย
ดื่ม
อ๋อ
ดื่มฉี่คุณ
เป่า
น้ำมนต์
ยาย
ก็ได้ดื่มก็ได้
พระท่านเป่ามาแล้ว
อ๋อ เอาที่มา
น้ำมนต์พระธรรม
พระธรรม
ครับ
จากวลินนี่แหละไม่รู้องค์ไหนไม่ได้
อ่า
เป่ามาเป็น
จำชื่อ
อ่า
องค์ๆเลยเหรอฮะ
ไม่รู้ชื่อ ใช่ อาบทั้งอาบทั้งกินไง
มีเทียนหยดด้วยหรือเปล่าครับ
เทียนหยด ทั้งอาบทั้งกินไง
ท่าน ท่านบอกว่าท่านท่านไม่ไปเป่าที่แม่น้ำเลยฮะ จะได้เป็นน้ำมนต์ทั้งแม่น้ำเลย
ตุ่มเลย
อ่ะ เดี๋ยวนี้น้ำมนต์เขาใช้ไอ้นั่นอะไรเครื่องดับเพลิงอ่ะฉีด
โอ้ฉีดเลย
คนมาเยอะอ่ะ
อืม
ไปไปเอาไอ้ไอ้ก้านมะยม
ทีเดียวเสร็จ
ทั้งอาบทั้งอาบทั้งกินเลยหาย
เฉยๆไม่พอ
หาย หายแล้วครับ
แม่ก็ยังไม่เชื่อ
อืม
ไปเอ็กซเรย์ เออไม่เป็นไรกระดูกกระดูกก็
โอ้โห
ลงท่านั่งอะ
ครับ
โอ้ย
ลงท่านั่งตกมาลงท่านั่ง
กระดูกยุบ กระดูกยังยุบอยู่นะครับ
กระดูกก็ไอ้คอ
กระดูกที่พระท่านมีหลังมันยุบอยู่ข้อหนึ่ง
เหรอ
อืม
ครับแต่มันไม่มันติดแล้วมันทำให้ไม่ไม่เสียหาย
ล็อกเลย
อ่า
ล็อก
กระดูกสันหลังยังนึกว่าเออเราจะหลัง
กระดูก ไขสันหลังมันไม่เสียหายเส้นประสาทไม่เสียหาย
มันสำคัญนะกระดูกสันหลังสำคัญ มันมันยังไงนั่นอยู่มันยังเด็กอยู่ดู
ร่างกายมันปรับ อ่า
อ่าหกเจ็ดขวบ
เด็กอยู่ก็ฟื้นง่าย
แสดงว่า
เจ็ดแปดแปดขวบไง
สูงกี่เมตรครับพ่อ
นะ
สูงกี่เมตร
อุ้ยไปดูกันมาแล้ว
โอ้สูงสูงอยู่
ตั้งแต่
เราไปดูต้นนั้นกันมาแล้วฮะ
สูงมันมีพลาด้วย
ที่วัดเนี่ยเราก็ไปดูกันนะ
ถือพลาขึ้นไปด้วย
สูง
สิบเมตรถึงไหม
เสร็จแล้วพลาตกมาก่อนเราก็ พาตกมา
โอ้โหดีไม่โดน
ดีมันไม่แบนกันไหมมันไม่พร้อมกันกับตรงนี้มันหลบผมมันแบนไปแล้วก็ตกทับ
อ่า โอ้โห โอ้โห
ทับพลา
ถือว่าเคราะห์ดี
อ่าโอ้ลงมาโอ้โหมันเจ็บอยู่
ดีไม่เจอหนามมะค่าแต้มจิ้ม
นอนอยู่พักหนึ่งลุกไม่ได้เลย โอ้ ลุกไม่ได้เลยน้องชายเจ้าป้อม
จุก จุก
พระพระพุทธเจ้า ไปด้วยกัน ประคองเราก็ไม่ได้มันหนักกว่าเขาก็ประคองไม่ได้
โอ้ ขี่หลัง
โอ้ยพยายาม
หรือว่าขี่หลังไป
ไม่ไม่ไม่
อืม
ต้องบอกทางบ้านแล้วให้บอกลูกน้อง
อ๋อ
บอก คนลูกน้องคนงาน มา แล้วก็เขาก็มา อุ้มไป
อืม
ไป มันก็มี ข้างทาง ตรงข้างกับวัดมุม ก็มี มีไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ร้านไอ้ไม่ใช่
แคร่ แคร่ไม้อะไร
ไม่ใช่แคร่หรอกเป็นไอ้เขาเรียกอะไรล่ะลืม ที่ออกมาตั้งนั่งร้านขายของอ่ะ
แผง
ไม้
แผงเออแผงนะ
แคร่อ๋อ
มีแผงหน้าร้านแผงร้านขายของอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็เป็นนอนตรงนั้น
อ่า ไปวางไว้บนนั้น อ๋อ
จนกระทั่ง อ่า เขาก็มาประคองกันไป มาเกียร์ไป ขี่หลัง ไปถึงบ้านก็ยายเยี่ยวใส่กะลาไว้แล้วเรียบร้อย ซักเลย ยายยาย
โอ้ยายากินยา
ยายไอ้
ยายรู้เลย
ยาย
เขามีสองอย่าง
อ่า
กินเยี่ยวกับ กิน
น้ำมัน
น้ำเหล้าผสมเลือดเป็ด
โอ้โ
เลือดเป็ด
โอ้โห
ห
นะ
เลือดเป็ด
น้ำเหล้าผสมเลือดเป็ดเลือดเป็ดสดๆเนี่ย
ได้กินไหมครับ
สวย
ไม่ได้กินเขาเอาน้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยวยายจำได้น้ำเยี่ยวยาย
ยาใช้ได้
ผสมตะนินทองก็น้ำเหล้าขาวผสมน้ำตาล
อืม
ตะนินทองใช้สูตรนี้
มีหลายสูตร
เหล้าขาวผสมน้ำตาลคน
ตอนเด็ก
เสร็จแล้วโอ้โหทีนี้มันนอนก็ไม่ได้นะ ต้องอยู่ครึ่งนั่งครึ่งนอนนี่มีหมอน
ๆอืม
ครึ่งนั่งนอนลงไปก็ไม่ได้ปวดแต่
โอ้โห โอ้
นั่งนั่งกองก็ไม่ได้ต้องครึ่งนั่งครึ่งนอนเป็นเดือน
อืม โอ้โห เดี๋ยว
โอ้ย
นะ ของผมนี่สี่เดือนแล้วเนี่ย
หาย
ยัง <laughs> ยังไม่หายเลย
ตอนนั้นกี่ขวบครับ
แปดขวบอ่ะ
แปดขวบปสอง
อืม
แปดขวบ
ปสองปสาม
อุ้ยแปดขวบอยู่ปสี่แล้วตอนนั้น
ปสี่
เรียนเร็ว
ก็เจ็ดขวบปหนึ่งแปดขวบปสอง
เนี่ยแปดขวบอยู่ปสี่เก้าขวบอยู่
เข้าก่อนเกณฑ์เนี่ย
เก้าขวบอยู่มหนึ่งฮะ
เข้าก่อนเกณฑ์
แปดขวบอยู่ปสี่ตอนอยู่ปสี่อยู่โรงเรียนวลินเนี่ย
สมัยก่อนไม่มีอนุบาลไม่มีปอเตรียม
โรงเรียน อ่า
ถึงก็
อยู่ ประถมสี่ประถมหนึ่งสองสามสี่
ขึ้นประถมหนึ่งเลย
อยู่ปสี่ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็ ประมาณอนุบาลสาม ปสี่
ประมาณสามก็ใหญ่กว่าภูมิพุทธหน่อยนึง
อ่าปสี่
ก็เป็นประมาณภูมิพุทธ
สงสัยว่าเวลาดื่มน้ำมนต์แล้วมันมันหายได้ยังไง
นั่นมันเด็กมันยังไม่ไอ้นั่นหรอก
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทุกวันนี้คง
มัน ไม่
มึนเลยอ่ะ
ไม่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 มันสรีระธรรมชาติ
เด็กมันซ่อมตัวเองเก่งครับ
นะอ๋อ
เด็กมันซ่อมแซมเองธรรมชาติมันซ่อมแซมเอง
สมัยก่อนเขาใช้เป่าพ่วงหายแล้วอ่ะ
นั่นจิตจิตจิตเอ่ออุปทานจิต
เอาเป็นอะไรตรงไหนอันนี้เป่าเดี๋ยว
อืมอืม
ยายเป่าให้พ่วงหาย
ไม่มีอะไรมากเด็กๆมันก็ไม่มีอะไรธรรมชาติซ่อมแซม
น้ำมันมัน
เด็กเด็ก เด็กๆธรรมชาติซ่อมแซม
คล้ายๆกับ ที่แบบว่า
นี่เป็นฝีนี่หายมาแล้วเห็นไหมเนี่ยไม่มีรอยแต่ก่อนนี่โอ้โหมีแผลเป็น
อ๋อ
ยังนึกเราโอ้ตายเรามีแผลเป็นเว้ย มันหายหมดแล้วนี่
มัน
ลูกเบ่งนี่เลย
ละลาย
ครับ
เป็นวงนี่เลย ใส่ยาแล้วมาหายผงชูชีพ
ผงวิเศษ
ผงชูชีพสีชมพูผงเศษผง
ผงวิเศษตา
ของวิเศษ
ชูชีพ
โรค
ตาม
หาย
ชูชีพ
ชีพ
อร่อย
โอ้มีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเหรอครับ
อ๋อ
อ่าอ่า
ใช่
ยาสีฟันเหรอ
อ่า
หายอ่า
ยาแต้มสิว
อ๋อ
อ่า
อ่า
ผงวิเศษตามรถชูชีพเคยได้ยินอยู่
ผงวิเศษลง
เออ
ผงวิเศษ
อ่า
เอาไว้ใส่สิว
โรย
เคยได้ยินเคยได้ยิน
โรยมันเป็นแว่นเหมือนขนมคลุมขนมครกอะ
โอ้โห
แดง โอ
อืม
ไป้โดนอะไรครับ
ย ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้เอาไว้หยอดขนมครก
ล้ม
อืม
ทีหกล้ม
แล้วจะหายจะได้เป็นแผลเป็น
อ่า
อ่าเป็นแผลเป็นยาวนี่มันก็ยังมีรอยๆนิดหน่อย
เด็กๆก็เป็นกันทุกคนนะ
อืม
วิ่งหกล้ม
เป็นตรงนี้แหละมีแผลเดียว
ยังผงวิเศษ
แต่อันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไอ้นี่มันไม่เป็นหลุมเป็น
กี่บาทนี่มาเป็นทีหลัง
เออเป็นทีหลังไม่รู้มันเป็นอะไร
แป้ว
เนี่ยเป็นไม่นานนี้
จะให้หมอ
โอเค
ศัลยกรรมพลาสติก
โอ้ยช่างมันเถอะ
ถ้าจะให้หายนะเขาอย่างนี้
มันไม่เจ็บไม่ปวดไม่คันไม่อะไร
พวกพวกไฟไหม้อะเขาเอากราฟฮะเอาผิวตรงนี้อะตรงขาพ่อท่านเนี่ย ลอกออกแล้วก็ไปแปะ
พอ ปล่อยไว้เงี้ยดีแล้วเดี๋ยวชาติหน้าเกิดมาตามหาถูก
ทำกราฟ
อืม
ไอ้ดูดิเด็กคนไหนที่มี
อ๋อ
มีไอ้กระ
<laughs> มีตรงนี้ตรงนี้
เด็กเกิดมาแล้วมีกระเฮ้ยยังไม่มีต้องมีตอนอายุเยอะแล้ว
เออ
แต่เห็นบอกว่ามันจะถ้าไม่ระวังมันจะเป็นพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้
อ๋อ
โอ้ยถ้าเราไม่ระวังหมายถึงว่าเราไปทำอะไรมันมากกว่า <laughs> เราไปเสียดสีไปทำให้มันอักเสบมันเป็นมะเร็ง
ได้ไป ซ้ำไปเติมอะไรมันไป เป็นมะเร็ง
ตรงนี้แหละตรงที่
มันช้ำ
อยากอยากจะหายอ่ะ
สมเด็จสังฆราชเป็นเยอะ
เอออยากจะหายแต่ผมเนี่ยไป
ครับ <laughs> อยากจะหายเยอะ
เมื่อก่อนนั้นนะไปซัดยาโคคาซัดโค
ขี้มะเร็งนี่
ไป
คา
สมัยมะเร็งนี่สมัยโบราณเขาเรียกขี้มะแห้ง
อ๋อเป็น
ขี้มะแห้ง
มีอยู่แล้วฮะ
ขี้มะแห้ง
มันมีโอกาสกลายพันธุ์เป็นมะเร็งได้แต่มันน้อย
อืม
ไอ้ไอ้ ไฝก็เหมือนกันบอกมีโอกาสกลายพันธุ์เป็นมะเร็งนะ แต่มันน้อยครับถ้าเราไม่ไปกวนมัน
ไฟหูด
บางคนเขาบอกว่าเชื้อมะเร็งมันมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว
หูด
แต่มันไม่ไม่กำเริบไม่ออกมา จนเราแบบว่า
ไม่กำเริบเสบสาร
ครับ
เขาเน้นทางกฎหมายครับ ศิลปะเขาจะเน้นทางกฎหมาย
ฮะ
แก้กฎหมาย
เป็นนักกฎหมาย
เอ
นักก่ฎหมาย
อมัน ไม่ได้หรอก มาบังคับให้คนจนนี่มันไม่มันมันมันเหมือนพวกเอ่อคอมมิวนิสต์น่ะ บังคับให้คนจนมันยาก ต้องให้เขาเข้าใจด้วยปัญญา โอ้จะไปสะสมทำไม
อืม
พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้สะสมพระพุทธเจ้าก็ให้สละออก นะ
มันทุกข์
จนกระทั่งไม่มี ปัจจยะไม่ต้องไปมีอะไร แต่ว่ามันสามารถที่จะยังชีพอยู่ได้ด้วยดี ยังชีพอยู่ได้ด้วยดี มันมีอจินไตยตรงที่ว่ามันมีบารมี
อืม
บารมี อย่างผมเนี่ยไม่ต้องเรียรายไม่ต้องไป หวานล้อมอะไรอะไรเหมือนธรรมชโยอะไรอะไร มันก็มาของมันนะไม่มีรันช็อตอะไรเนี่ย มันอยู่ได้โดยที่เรียกว่าไม่ได้เป็นหนี้
ทำไมเขานึกไม่ออก
ไม่ต้องกู้ต้องยืม
เขานึกไม่ออกว่าพูดไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเขานึกไม่ออกว่ามันจะ
อ่า อ่านะใช่ทางเศรษฐศาสตร์นึกเอาไม่ได้ไงถึงเป็นไอจินไตไง
เป็นไปอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่ ครับ
นึกเอาไม่ได้
อืม อ่า
เพราะว่าบารมีมันไม่มีตัวตน บารมีกรรมวิบาก
ครับ
ที่เป็นบารมีของเราเกิดมาอันนี้มันจะต้องมาหาเราต้องมามาหาเรา
ครับ
มันเป็นอะไร ตั้งแต่ช้างแก้วม้าแก้ว
จากแก้ว
อะไรแก้วอ่ะ
วีนายกแก้ว
นายกแก้วอันสุดท้ายไอ้สิบเจ็ด
ครับ ครับ
เนี่ยไอ้ผมก็ไล่ไม่ครบเนี่ย
ก็
ครับ
ช้างแก้วม้าแก้ว
บดีแก้ว
นางแก้วมณี
ก็บดีแก้ว
แก้ว
แก้ว
มณีแก้ว
อืม
นางแก้ว
คหบดี
ก็คำบดีแก้วคำบดีไปก่อนนางแก้ว
แก้วมณีข้าบดีแก้ว
อืม
คำบดีแก้ว
คหบดี
แล้วอีกสองแก้ว นายกแก้วอันสุดท้าย
แก้วมณี
มาพูดไปแล้ว ช้างม้าแก้วช้างแก้วจักแก้ว
จักรแก้ว
อ่าสติ
อ่า
จักแก้ว
สติ สัมโพชฌงค์
แก้วมณี
แล้วก็ข้าไอ้นายกนายกแก้ว
นางแก้ว
นางแก้ว
แล้วอะไรอีก เออนี่ไล่แก้วเจ็ดแก้วนี่ยังไม่ได้เลยยังค้นหาไม่เจอเหมือนกันอยู่ที่
แก้วแม่แก้ว
โอ้ยมีเยอะ
ก็โพชฌงค์เจ็ดใช่ไหมฮะ
เล่มไหน ฮะ
โพชฌงค์เจ็ดนะฮะ
โพชฌงค์เจ็ดใช่
โพธิเจ็ดนะแก้ว
ก็ไล่โพชฌงค์เจ็ดดีกว่า
อ่าพูดเขาเทียบไว้คือเอากับแก้วเจ็ดแก้วเนี่ย
แก้ว อ่า
เนี่ยยังไล่ไม่ได้ยังไล่ไม่ครบเจ็ดแก้วเลย
แก้ว
เขาครับ
ไล่ใจทีละ
ไอไอดอลของพีรพันธ์คือลีกวนยูครับไอดอลเขา
ถามกู ถาม
อืม
อ๋อลีกวนยู
Google ก็ได้
ลีกวนยูนี่ก็เก่ง
อ๋อ
เก่ง
จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว
อืม
นางแก้ว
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 คฤหบดีแก้ว
คหบดีแก้ว
อืม
ปรินา ปรินายกแก้ว
ปรินายกแก้ว
น่ามันเจ็ดยังไงได้มันถึงยังไม่ถึงเจ็ดนะ
อืมปรินายกอันสุดท้าย
เจ็ดแล้วค่ะ
เจ็ดแล้ว
เสร็จแล้ว
ช้างแก้วม้าแก้ว จักแก้ว
จักรแก้ว
แก้ว
แก้ว
จักรแก้ว
มณีแก้ว
ช้างแก้ว ม้าแก้ว
นะ
แก้วช้างแก้ว
จักแก้วนางแก้ว
มณี มณีแก้ว
มณีแก้ว
พฤห
ปริน
คฤหัสถ์
พฤหัส
พฤหบดี
แก้วอ๋อ
ปริ
พฤหัส
คหบดี
ปรินายกแก้ว
แล้วก็ปรินายก
คหบดีแก้วเดี๋ยวเราโอ้
ปรินายกแก้ว
อ่า
ปรินายกแก้วจำได้มณีปรินายกแก้วนะคหบดีแก้วอ๋อ
อ่าฮะ
โอ้โห
ค่ะ
เทียบกับพวกเชิงเจ็ด
ก็ก็หบดี
พวกเชิงเจ็ดเราไม่มีปัญหาเราก็จำได้ พวกเชิงเจ็ด
ที่ท่านดินตายบอกว่าทำไมเขาคิดไม่ได้อย่างพ่อท่าน
ครับ
ขนาดพวกเราเองเวลาจะทำอะไร
จริง
มีงบประมาณให้เท่าไหร่
<laughs>
งั้นคนทั้งโลกก็จะทำอะไรก็ต้องคิดถึงบัตเจต
เออผมไม่เห็นต้องมีงบประมาณเลย
อ่า
ครับ
สร้างตึกที่ปฐมอโศกหกชั้น
โอ้ย
มีอยู่สองแสนสามแสน
ครับ
ซัดเข้าไปซัดเข้าไปเอ้า
อ่า อ่า
ซัดเข้าไปอืมตะวันนั่นเป็นคนสร้าง
ครับ
อ่า
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เอ๊ะมันก็เสร็จเลยมันยังไงค่อยๆอ่าค่อยๆไหลมาค่อยๆไหลมา
ทำไปจนได้
ตอนนั้นจรินเป็นคนดูแลการเงิน
ซึ่งซึ่งคนทั่วไปเขาไม่ทำเขาไม่
อ่าทั้งนั้นแหละ
เขาก็ต้องคิดมีงบมีเงินหรือเปล่า
อ่า สร้างตึกศาลางานนั่นก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่ไม่กี่ตังค์มีแสนไม่ถึงแสนมั้ง ไม่อะไรแล้วสร้างไอ้พระวิหารพระวิหาร
เงินไม่
พันปีอ่ะ ก็มีตังค์ที่ไหน สร้างพระวิหารพันปีอ่ะ
แต่มุมมุมผมลึกกว่านั้นอีกคือคนนึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะให้คนมาจนได้ยังไง
เออนั่นแหละไอ้คนมาจนนี่มันทั้งโลกละหัวตีดิน
นึกไม่ออก พอ แค่พูดเขาก็หูหักแล้วเนี่ย
กำลังอธิบายอยู่ตอนนี้
อ่า
ประเด็นที่โลกเขาคิดไม่ออก อ่ามันทวนกระแสเขาจริงๆเลย อ่าซึ่งบอกว่าจะบ้าเปล่า อ่า มาจน จนนี่ดีกว่ารวยบ้าเปล่า
อืม
สุขทุกข์ทิ้งไป
อ่า
ไม่ต้องเอาสุข จะบ้าเปล่าอะไรเงี้ย
มุ่งมาจนเต็มใจจนเงี้ยทำได้ไง
อ่า อ่า มัน มันยังไงอะไรเงี้ยก็ ก็เนี่ย ลักษณะถ้าวัตถุก็จนก็รวย ถ้านามธรรมก็สุข ก็ทุกข์ แล้วก็เรามันซ้อนตรงที่สำคัญมันซ้อนอีก ไม่เอาทั้งสุขไม่เอาทั้งทุกข์
อืม
อันนี้แหละตีไม่แตกกัน
อืม
ไม่ทั้งสุขไม่ทั้งทุกข์เพราะฉะนั้นถึงสองในหนึ่งหนึ่งในสองคือเทวะ เทวะแล้วก็ขยายมาเป็นกาย กายก็มาเป็นรูปธรรม มีรูปธรรมมีนามธรรม เทวะสองแยกไม่ออกชั้นใด กายก็สองก็แยกไม่ออกชั้นนั้น แต่จะพลิกหน้าไหนอ่ะ พลิกหน้าเป็นสิริมหามายาก็พลิกหน้ามาเป็นมายา มายาก็คือซาตานคือผีคือมาร สิริมหามายาก็คือสุดยอดแห่งเทวะ สุดยอดแห่งเทวะเพราะสุดยอดแห่งเทวะก็เลยแข็งนิ่ง เอาแต่สุดยอดแห่งเทวะหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่ง เอาแต่หน้าดี เอาหน้าดี หน้าไม่ดีไม่เอาไม่เรียนไม่รู้ไม่เข้าใจ เพราะงั้นเทวะหรือพระเจ้าไม่รู้จักซาตาน ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้แยกสองสิ่งสิ่งออกว่ามีซาตานกับพระเจ้า ที่จริงพระเจ้ากับซาตานคืออันเดียวกัน
ครับ ผมมองว่าที่เขามองไม่เห็นนึกไม่ออก แต่ว่าถ้าเกิดเขามาได้เห็นเพราะท่านทำได้อะทำให้คนมาจนได้ มีคนมาจนแสดงให้เห็น
อืม แล้วเรายืนยันด้วยอิสระเสรีภาพเราไม่ได้ไปหว่านล้อมเราไม่ได้ไปบังคับเราไม่ได้ไป
แสดงให้เห็น อ่า
ทุกคนเต็มใจมาจน
ใช่
นี่เขามาจนใช่ไหมล่ะ
อ่า
ตระกูลมาจนนะนี่เขาตระกูลมาจน
เยอะแยะเลยคนนู้นคนนี้มา
อ่าทุกคน เขาเต็มใจมาจน
เพราะนั้น
เต็มใจจนมุ่งจะมุ่งมาจนอะไรมัน
ถ้า ครับ ถ้ารัฐบาลจะให้ให้คนเนี่ยมาเห็นดีว่าน่าจะมาจน
ตรงนี้แหละ
ก็ต้องไปดู
ตรงนี้แหละ มันต้องเก่งตรงนี้
เขาก็ต้องพา
ต้องเป็นจอมยุทธตรงนี้
ต้องมาดูชาวอโศกเนี่ย
ดูนะเป็นตัวอย่างยืนยันหลักฐาน
ครับ
ต้องมาเข้าใจว่าไอ้แล้วมันมาจนเนี่ยมันจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะมันยิ่งกว่าสุขอ่ะมันไม่ต้องสุขต้องทุกข์ด้วยอ่ะ
นั่นนะ อ่า อ่า
และอาการของเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์อทุกขมสุขเนี่ยมันเป็นยังไง ปัจจตังเวทิตโพ
ครับ
ทุกคนไม่มีใครรู้ใครแทนใครได้ แต่มันก็เป็นสัมโภคกาย เออก็ ใช่ เราสบาย รวมที่ลงที่สปายะสบาย สปายะ
มีเมื่อเมื่อเช้านี้
ไม่ใช่สุขมันสบายสปายะ
เมื่อเช้านี้มีโยม
สปายะอะไรมีสถานที่มีบุคคลมี ธรรมมีอาหารมีธรรมะพร้อมแค่เป็นสปายะสี่ก็ครบแล้ว
อืม
มีสปายะเจ็ดอีกนะ
อ่า
นี่ยังไม่ได้ไล่เลยสปายะเจ็ดมีอะไรมั่ง
ไม่ได้เคยพูดอยู่
สปายะสี่สปายะเจ็ดมีอีก
นะครับ ของเรามีหมด
ใช่สปายะสี่นี่ก็สรุปครบแล้วของพระเจ้าสรุป
อ่า
มีสถานที่มีเสนาสนะมีบุคละ มีอาหาระมีธรรมะ สี่นี่ก็ครบแล้ว
ที่ว่าสัมโภคกายร่วมกันได้ในความไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย เราดูได้ยังไง
มันเป็นได้ทั้งอุปาทานและสัจจะ
อืม อืม
สัมโภคกายที่เป็นสัจจะ ร่วมกันอย่างพวกเราสัมโภคกาย เป็นกายที่ร่วมกันร่วมสมโภคก็แปลว่าร่วมอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้เป็นนิรมานกาย
ร่วม บริโภคร่วมกันสัมโภค
นิรมานกายไม่มี
นิรมานกายเราไม่มี
อธิสมานกายก็ไม่มี
อธิสมานกายเราก็ไม่มี มีแต่แค่
ที่สมานกายก็มีจนดีจริง เราจนดีจริงกับเรา
เย็นนี้มีคำถามนะครับมีคำถาม
เออมีคำถามมา
มีคำถามเย็นนี้ครับ
อ่า
สัญญาแล้วค่ะ
สัญญาเลยตรงนี้เลยครับ
สัญญาแล้วค่ะ
เจ็ดโมงแล้ว
อ่า
มุ่งเป้า
โดเรมอนมาแล้ว
เอามา
โดเรมอนมาบอกว่า
ไอ้นี่ก็หมดบอกแล้ว
มุ่งเป้าครับมุ่งเป้า
นั่นมีเพลงให้ฟังอีก
ดูดิ
ในน้ำ
คนเขาชอบคลิปเพราะท่านไป เล่นกับเด็กโอ้โห
เห็นไหม
เพราะท่านรู้สึกว่าโอ้โหความเป็นตัวตนไม่มีเลย
วุ่นวุ่นนะไม่เชื่อเลยอ่ะเจ้าวุ่น
นะครับ
ฮะ
เมื่อวานเจ้าวุ่นมาไม่เชื่อเลยว่าเขาบอกว่าสมัยเขาอ่ะไม่มีอย่างนี้เลยเพราะท่านไม่
หลวงปู่
บอกโอ้ ว่าท่านเมื่อก่อนไม่ได้ทำเป็นอย่างนี้เลยนะผมไม่เคยเจออย่างนี้
มีมีท่าเต้นหนุมานด้วย
เออ
เจ้าวุ่นกลายเป็นผู้กำกับแล้วนะ
ท่านใช้อีกอันหนึ่งค่ะ
ได้ทำหนังเรื่องแรก
ชุดสีดำ
วุ่นเหรอ
อ่าได้ทำหนังเรื่องแรกของตัวเอง
คนละกระติกลงมา
วุ่นบอกว่าเขาเขาดู
เอ๊ะ
location หนังมาเขาไม่เคยเห็นที่ไหนเป็นอย่างนี้
เออเดี๋ยวก็มาถ่ายหนัง
เอาหนังวุ่นมาฉายช่องเราได้ป่ะเนี่ย
อ๋อ
บอกว่าไม่เคยมีทำหินจะสวยอย่าง
โอ้ยของเขาช่องเขามี
เหรอ
นี้เลยใน
ลิขสิทธิ์นะ
เหรอ
ประเทศไทย
ใช่เป็น location ที่เขาจะไม่เคยเจอหรอก
เขาทำหนังมาตั้งหลายเรื่องเขาไม่เคยมี location อย่างนี้เลย
เขาช่องอะไรนะวุ่นนี่
วันนั่นแหละ
ช่องวัน
ช่องวันนี่นะไอ้ที่มีโกลเด้นซองนี่แหละ
หนังหนังดีค่ะหนังหนัง หนังติดตลาด
ช่องวันเคยขอเทปพระท่านไปออกอากาศนะครับ
ใช่ช่องนี้เออแปลกดีเนาะ
ทางหนังสือมาเลยอ่ะทางนั้นผม
มาทางธรรมะเหมือนกัน
ก๊อปปี้ให้เองฮะเป็นเป็นร้อยเรื่องเลยส่งไปให้แต่ไม่ออกอากาศเลย
มา เดี๋ยว
เฮ้ยเขาออกแต่เราไม่รู้มั้ง
ไม่กล้า
ไม่ผมดูอยู่ไม่ออก
อ้าวถ้าเขาได้โอกาสเขาได้ไปแล้วไงถึงโอกาสเมื่อไหร่เขารู้แล้วเขามีเส้น นำหน้า
ผมนี่ก๊อปปี้ให้เลยอย่างเลือกคัดเลือกให้เลยฮะ
เขารู้เลยว่าของเราเนี่ยในอนาคตคนจะต้องนิยม
ขอฟรีก็ช่องวันนี้แหละ
นะ
เมื่อนิยมเมื่อไหร่เขาออกยังไม่นิยมเขาก็เอาเก็บไว้ก่อนเขาถือว่าเขาได้แล้วไง
โอเค
ได้
เดี๋ยวก็เอาคลิป พ่อพ่อครูเต้น ไปออกบ้าง
ไปเมื่อวาน
กับเด็กๆอ่ะมันไม่ใครว่าอะไรหรอกกับเด็ก
แต่เด็กๆอะเป็นลูกคู่ว่าท่านอย่าง
ก็คือ
ๆโอ้โหเด็กมันก็เต้นอย่าง
เดียว
เดี๋ยว TikTok เอาไปลงนะครับ
เจ้าภูมิพุทธเจ้าบัวเจ้านั่นน่ะเต้นดี
แล้วธรรมโมอะไรพวกเนี้ย
ผมผมไม่กล้าผมไม่กล้าตัว
TikTok เอาไปลงเลยสนุกเลย
เราเป็นอริยภาพเลย เพราะท่านอายุเก้าสิบแล้วนี่ใครๆก็ยกไว้ได้
วัน วันที่พระท่าน วันที่พระท่านลงลงเครื่องมา ที่เขาร้องเพลงกันแล้วพระท่านไปเอ่อคอนดักอยู่ข้างหน้านะแล้วต้นบุญมันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขินเขิน
เดี๋ยวลูกศิษย์เดี๋ยวลูกศิษย์หลวงตาบัวเอาคลิปเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
อย่างนี้อายุ เก้าสิบแล้วยังนี้ได้ ยอด
พระอรหันต์
ก็เห็นจะเป็นไรไม่เห็นแปลกอะไรไม่ได้ไปซึมชำรุดทรุดโทรมไม่ได้ไประบะไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
อ่า
ไม่ได้ไปอะไรใครมันเป็นอาการร่วม นะมันเป็นความร่วมมันเป็น
อืม
เอ่อ เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่อง harmony เป็นเรื่อง
แต่แต่แปลกว่าเด็กๆไม่กลัวพ่อท่านนะคะอย่างเมื่อ
อืม
เออ
วานก็ลองถามไอ้ตัวที่ใส่ห่วงยางแล้วกระโดดน้ำอ่ะมากราบหลวงปู่เลยมันก็วิ่งมากราบแล้วเด็กลูกลูกแม่ค้าตลาดอ่ะมันก็มากราบกันคือแบบว่าไม่ไม่เหมือน
เด็กคนข้างนอก
เหมือนไม่กล้าไม่มีอ่ะกล้าที่จะเข้าหา
มันมันไม่มันมีเกรงเคารพ
ครับ
แต่ไม่กลัว
ไม่กลัว
อืม
อ่าเกรงเคารพแต่ไม่กลัว
ไอ้แว้นๆที่จอดข้างถนนแล้วพระท่านขี่รถผ่านมันยังมันยังยกมือไหว้นะสวัสดีครับ
อ่า
อันนี้เป็นเป็นเรื่องลึกซึ้งเรื่องนี้เป็นเรื่องลึกซึ้ง
อ่า
พวกเด็กแว้นน่ะเหรอ
เด็กแว้น
อ่า
มันก็ทักทายนะทักทายดี
อ่ามันก็รู้
เมื่อวานเจ้าใบยังยกมือไหว้เลยนะ
อ่า
เจ้าใบเมื่อวาน
ใช่เจ้าใบอยู่ข้างนอก
มันรู้มันลึกซึ้งเรื่องนี้เรื่องนี้ลึก
ภายนอก
คุณละภูมิมาเหรอ
ซึ้ง
ขับรถผ่านเจ้าใบเจ้าใบยกมือไหว้
คนละมุมฮะ
ข้างนอกโน่นฮะ
อ่า เขารู้ว่าอะไรมันน่ามันน่าจะต้อง
ผมทองอะ จะไป
ที่ที่กุลมุมครับเมื่อวานไป
อ่า
อืม
กุลมุม
ทำไมที่ขโมยล่ะ
เขาจะเกเรยังไงเขาจะเลวยังไงเขาก็บอก
ครับ
ผมก็เพิ่งเห็นตัววันนี้
คนนี้ต้องยกไว้อะไร มันเป็นเรื่องลึกซึ้ง
สวนกันพอดี
คนนี้ต้องยอมต้องยกไว้
อืม
เขารู้ว่าไม่ไม่ทำอะไรรุนแรงเขาหรอก แต่เขาก็ต้องเกรงเขาไม่ไม่ไม่กล้าที่จะมา แข็งด้วยอะไรแข็งขืนด้วยไม่ แต่เขาก็เป็นของเขาเขาก็ยังไม่เปลี่ยน
มีพระเขาบอกมีพระคุณกับเขาใช้พระคุณมีพระคุณกับเขา
อ่าใช่ลึกๆก็มีนั่นแหละก็พระคุณนั่นแหละเป็นเรื่องใหญ่
ไม่ได้ใช้พระเดช
อืม
เกรงแต่ไม่กลัวเงี้ยดี
เกรงแต่ไม่กลัว
อันนี้จุดที่พ่อท่านแสดงออก
อย่างเด็กๆทั้งนั้นมันเกรงแต่ไม่กลัว
ครับ อันนี้แสดงออกกับเด็กๆเนี่ยพ่อท่านเห็นความเหมาะควรว่าเอ้ยถ้าอันนี้คือกับเด็กๆเราก็ต้องเล่นเล่นเหมือนเด็กๆกันแหละ
เล่นโขนนะ
ใช่
ตามเขาอ่ะ
เล่น
อืม
หนุมาน
เราจะแบบเป็นผู้ใหญ่ยังไงมันก็แข็ง เออสำรวมเรียบร้อยมันก็ไม่
แต่ว่าเด็กไม่เคยดูโขนมั้งเด็ก
นะ
เด็กไม่เคยไม่เคยดูโขนมั้งเด็ก
อ่า
ยังเห็นหนุมานเด็กเขาเห็นหนุมานเขาก็ทำอย่างนี้เพราะท่านเคยทำให้เขาดู
เห็นเห็นจากจากพ่อครูเลย
หลวงพี่เขาบอกหนุมานมาเต้นกันเป็นแถวเลย
แต่ว่าเขาทำไม่เหมือนไงเขาทำอย่างนี้อย่างนี้แต่บอกว่าไม่ใช่ต้องทำอย่างนี้
เพราะท่านทำเหมือนนะ ทำเหมือนเด็ก
อ้าวก็ยุค
<laughs> เออทำ แข็งแรง
อ่ายุคโขนสดเขาเรียกโขนสด
อ่า
หนุมานจานสถานอดีวานอน
<laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละท่านี้
อ่า
แต่เด็กขาดจะไปฉายให้เด็กดูก็ได้นะผมมีเป็นสิบเรื่องเลยโขนอ่ะ
เออ
ๆโอ้ยชอบใหญ่เลยชอบ
ผมผมโหลดไว้เป็นสิบเรื่องเลย
เออ
โขนสดได้เหรอ
ครับโขนสดเนี่ย
เออ
ทีนี้สอนสอน
อ๋อ
เหนื่อยโอ้โหเล่นเหนื่อยโขนสดนะ
<coughs> ที่ที่ ทำเลย
นะ
มันถึงไม่ไหวไงมันกินแรงมากเลยหนุมานเนี่ยโอ้โหน่าเห็นใจเลย
อ่า <laughs>
หนุมานเนี่ยตัวเหนื่อยที่สุดโอ้
มีแต่ตัวอ้วนๆเลย
กลัวว่าพวกเราดูกำลังภายในแล้วไปดูโขนไปไม่ได้เลย
<laughs>
สงสัยต้องเร่ง speed เป็นสองเท่าสามเท่า speed สามเท่าเลย
เพราะท่านว่าขนสดแล้วไอ้ขนไม่สดเป็นยังไง
ก็โขนลงใหญ่โขน
หน้าที่
มาดช้าไอ้นี่มันเร็ว
นะอ๋ออย่างนี้คือสดขนสด
ใช่โขนสดมันเร็วมันทันใจไง
อ๋อมันจะเร็วกว่าอ๋
ผลสดมันไว
อ่ามัน
อ อ๋อเป็นอย่างนี้
เหมือน
มันเร็ว
ผมไม่
กำแพง
ทันใจมันไม่เนิ่มน้ำเนิ่มน้ำมันก็โอ
รู้จัก อ่า
ที่มันใส่เอฟ
้
อ๋อ
เฟกต์มันหรือเปล่า
ยกว่าจะ อะไรได้สักทีโอ้โ
คนที่มันมีเอฟเฟกต์
ก็มีเอฟเฟกต์ด้วย
มัน
ห
มันลีลาละคร
อันที่ศูนย์วัฒนธรรมเลย
ลีลาแล้วก็ร้องเพลงไอ้
มีเป็นสิบเรื่องเลย
ลีลาเหรอ
นี่มันร้องเองเลยร้องสดๆไม่มีใครมานั่งร้องให้ทุกคนร้องเองหมด
อ่า นี่เหมือนเหมือนจริงเลยแสดงแสดงเหมือนจริง
อ่า ใช่
อ่า
อ่า
ขนสดอ๋อ
แต่แล้วเหนื่อยอ่ะ
ครับ
โดยเฉพาะลิงโอ้โหหนุมานเนี่ยไม่ไหว เหนื่อย
<laughs>
เดินไปไม่รอดเลย
เราจะ ตีลังกา
เป็นเอกลักษณ์ของชาติครับ
อ่า
เออมันไปไม่ไหวมันไม่รอด
โขนเป็นเอกลักษณ์ของของชาติไทย
เด็กเขมรเคลมอีกนะระวังนะ
มันสู้ มันสู้โนราไม่ได้โนราโอ้โห
เขมรเคลมทุกอย่างเลยเด็ก
อ่า
ไปใหญ่เลยโนราเนี่ย
ตอนนี้เป็นมรดกอะไรวัฒนธรรมโลกเลย
นิ่ม แต่เร็วเขาก็มีนะ
ครับ
เออมีเขา
ทางใต้นะ
อ่า
ต้องมีตาประดับประเดือก
อ่ามีทั้ง
มันเป็นอย่าง
เล่นทั้งตัวเลยเล่นทั้งตัว แม้แต่เครื่องแต่งตัวก็โอ้โห
มันกนก
อลังการ
มันไก่
ว่าลูก ลูกอะไร
ลูกปัดลูกปัด
ลูกปัดโอ้โห ขยันนะโอ้โหลอยเรียงกัน เต็มตัวเลยแค่เครื่องแต่งตัวนั่นกินแล้วอ่าเห็นแล้วว่าความอุตสาหะ
ทั้งตัว ทั้งตัวเลยแบบโอ้โหแต่
ความอุตสาหะ
แล้วต้องต้องเย็บมือด้วยนะคะ
เย็บมือตั้งแต่หัวยันบนเลยหางเหิง
อลังการ
เหมือนกันเนาะ
ทุกอย่างเลย
เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้
อ่า
อ่า
มันเป็น
เพราะงิ้วยิ่งกว่านี้อีกนะงิ้วงิ้วยิ่งกว่า
องค์ ไม่สู้ไม่ได้งิ้ว
จีน
นะ
งิ้วงิ้วสู้โนราไม่ได้ไม่ได้
งิ้วสู้ไม่ได้นะ อ๋อ
งิ้วสู้โนราไม่ได้
ชุดมันไม่ละเอียดเท่า
งิ้วพอกหน้าอย่างเดียว งิ้วโอ้โห
เอองิ้วจะพอกหน้าไง
เขียนไทยเลย
งิ้วสู้โนราไม่ได้
นะ
เรื่องเครื่องแต่งตัวเนี่ยว่างิ้วแล้วสู้ไม่ได้สู้โน
อืม
โนรามันเนียนนะแต่งิ้วมัน
อ่า งิ้วมีแบกข้างหลัง
มันงิ้วมันปุปาด
มีอาวุธมีหอก
ชงชาง
มันปูดปาดมันมันมันอะไรเฉยๆมันมันมัน
มี อะไร
สลับ เยอะแยะเฉยๆแต่มันไม่เนียนเหมือน
มันแข็งแข็ง อืม
โนรา
โนรา
งิ้วมันใช้เสียงฮะ
นะ
เสียงมันนะฮะ
อ่ะ
แหลมแหลมอ่ะ
โอ้ต้องให้พวก
ยากเลย
เดี๋ยวนี้เหลือเหลืออยู่ที่อีสานพวกชาวอีสานเล่นงิ้วเป็นเจ้าของงิ้วไปหมดแล้ว
มันใช้เสียงเป็นหลักอ่ะ
โอ้ น่าทึ่ง
โอเปร่า
ชาวอีสานพวกเราเราอีสานแท้ๆก็เจ้าของทั้งเล่นงิ้วทั้งนางเอกพระเอก
งิ้วนี่เหมือนโอเปร่าจีนป่ะฮะ
โอเปร่าจีน
ฝรั่งเขาก็มีโอเปร่า
ไอ้
มันมีคลิปมันมีคลิป
ใช่
คนแสดงโอเปร่าจีนคือคนอีสาน
ที่ว่ามันมีเวทีงิ้วกับเวทีหมอลำติดกัน ปรากฏว่างิ้วสู้หมอลำไม่ได้
อ๋อแน่นอนแน่นอนจะสู้ว่าลำได้ไง
ประชันกันเหรอ ประชันกัน
มันม่วนกว่า
ตอนนี้
ม่วนกว่า
มันคล่อง
มารู้เรื่องกว่า
หมอลำก็แต่งลิเกแล้วชุดลิเกใส่
เออเดี๋ยวนี้ผสมกันไปมั่วหมดเลยไม่รู้อะไรต่ออะไร
ใช่หมดแล้ว
แล้วมันมีตลกบ้าๆบอๆตลก
เออมันตอนนี้มันมั่วไปหมดเลยนี่
ตลกนะสกปรกลามกอะไร
ผสมกันไปหมด
อืม
โอ้ย ไม่ไหว
ไอเนี่ยวัดเนี่ยเสียงดังมาสองคืนเลยตึงตังตึงวัด
ถ้าจุลมุน
ไม่ต้อง
จุลมุน อ๋อ แล้วเจ้าเขตไปเป็นรปภบอกว่าโอ้กระเทยเพียบเลยท่าน
เออ
ไว้ใจไปปลูกบ้านอยู่ติดวัดแต่บอกนอนไม่หลับเลย